ที่รัฐบาลนะครับไป มีการไปตรวจสอบพื้นที่นะครับแล้วก็สามารถที่จะบริหารจัดการนะครับตามที่ท่านบอกนะฮะว่าสามารถที่จะหาพื้นที่ที่จะใช้เป็นที่รองรับน้ำก็ดีนะครับหรือบริหารจัดการน้ำในเขื่อนก็ดีนะครับจะต้องบอกว่าเพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นนะครับถ้าจะถามว่าณตอนนี้เนี่ยนะครับความมั่นใจในการบริหารจัดการน้ำนะครับที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ไปสำรวจมาแล้วเนี่ยนะครับอาจจะเร็วไปนะฮะที่จะบอกว่าณตอนนี้เนี่ยไปแล้วเนี่ยประสบผลสำเร็จในการบริหารจัดการทั้งหมดมันเป็นจุดแค่เริ่มต้นและเราเรายังคงต้องมองต่อไปนะครับเพราะว่าปัญหานะครับที่มากกว่านั้นก็คือว่าการจัดการพื้นที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่โดยเฉพาะที่เราเรียกว่าพื้นที่แก้มลิงนะครับพื้นที่รองรับน้ำธรรมชาติเนี่ยมันจะต้องเป็นการรองรับน้ำแบบธรรมชาติแต่พื้นที่ที่ทางตอนนี้ได้มีการรวบรวมไว้นะครับหนึ่งล้านห้าแสนไร่หรือว่าที่วางไว้สองล้านไร่เนี่ยนะครับเราไม่สามารถที่จะคำนวณพื้นที่การรับน้ำนะครับถ้าพื้นที่การรับน้ำตอนนี้เนี่ยที่ทางรัฐบาลแจ้งมาเนี่ยเป็นการคำนวณในกรณีที่รับน้ำในปริมาณที่มากก็คือต้องทำคันล้อมรอบแก้มลิงอีกทีหนึ่งนะครับไม่ใช่เป็นแก้มลิงธรรมชาติ เพราะฉะนั้นโจทย์ตอนนี้เนี่ยถ้าจะรองรับน้ำได้นะครับให้ถึงหนึ่ง หนึ่งหมื่นล้านนะครับคงจะต้องมีการสำรวจแล้วก็มีการวางแผนจัดการอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับไม่สามารถรองรับน้ำได้เยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่แจ้งมาทั้งหมดคงจะต้องมีการสำรวจแล้วก็มีการทำประชาพิจารณ์นะครับแล้วเราคงจะต้องมีการให้ประชาชนมีส่วนร่วมเพราะว่าที่ผ่านมานะครับเราจะต้องบอกว่าที่ผ่านมาการบริหารจัดการเนี่ยประชาชนมีส่วนร่วมน้อยมากการที่มีการปล่อยน้ำจากเขื่อนและน้ำเข้าไปยังพื้นที่ของภาคประชาชนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนเนี่ยไม่ได้รู้นะครับว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยต้องเป็นพื้นที่รับน้ำหรือเป็นพื้นที่แก้มลิงแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าด้วยระบบเมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นผมเชื่อว่าทุกภาคส่วนเนี่ยเขามีสิทธิ์และที่เขาต้องรู้ว่าพื้นที่ที่เขาอยู่เนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่จะเป็นที่เก็บกักน้ำเป็นพื้นที่น้ำผ่านหรือเป็นพื้นที่อย่างไรรัฐบาลจะต้องชัดเจนนะครับว่าถ้ามีการปล่อยน้ำนะครับที่มีการปล่อยน้ำเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปัญหาของน้ำท่วมปีที่แล้วเนี่ยเกิดจากการบริหารจัดการน้ำที่เขื่อนมีการปล่อยน้ำในจังหวะที่ฝนตกหนักแล้วมันไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับก็คือเหตุของการบริหารจัดการถ้าน้ำมาเยอะจริงพื้นที่ไหนต้องเป็นพื้นที่เก็บกักน้ำหรือที่เราเรียกว่าแก้มลิงเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ต้องชัดเจนไม่ใช่ว่าทุกพื้นที่สามารถเป็นที่แก้มลิงได้ไม่ใช่ว่าเราไป เราไปมองแล้วพื้นที่นี้เขาให้เราเป็นแก้มลิงการที่ให้มาเป็นแก้มลิงไม่ได้หมายความว่าจะเป็นพื้นที่เก็บกักน้ำได้เพราะว่าพื้นที่เก็บกักน้ำเนี่ยมันต้องดูว่าน้ำเคลื่อนที่มาอย่างไรแล้วเขาเข้าไปในพื้นที่นั้นอย่างไรแล้วจะเก็บกักน้ำในพื้นที่นั้นไม่ให้กระทบพื้นที่อื่นอย่างไรนะฮะทุกมิติเนี่ยมันต้องมีความสัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นตอนนี้รัฐบาลที่ที่ไปสำรวจข้อมูลมาผมเข้าใจว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับต้องมีการพูดคุยแล้วต้องมีการมามาคุยกับภาคประชาชนด้วยนะครับแล้วก็รวมกันหลายๆฝ่ายถึงจะได้เป็นพื้นที่ในการจัดการน้ำนะครับจริงๆนะฮะอันนี้ก็คือพื้นที่ในการจัดการน้ำส่วนพื้นที่บริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องเขื่อนนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญปีที่แล้วน้ำท่วมเพราะบริหารจัดการน้ำในเขื่อน นะครับสำหรับปีนี้นะครับมีประสบการณ์จากปีที่แล้วรัฐบาลไม่น่าพลาดนะครับสิ่งที่บอกว่าพลาดเมื่อปีที่แล้วเนี่ยอาจจะเป็นเหตุสุดวิสัยส่วนหนึ่งนะครับแต่มีประสบการณ์จากปีที่แล้วแล้วปีนี้เนี่ยการบริหารจัดการน้ำในเขื่อนเราประมาทไม่ได้ปกติเขื่อนเนี่ยเขาเก็บน้ำไว้เพื่อการชลประทานแต่ปีนี้คิดแบบเดิมไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามิติของปีนี้เนี่ยก็คือปริมาณน้ำที่ตกลงมาแล้วก็มีโอกาสที่จะท่วมเราจะต้องบริหารจัดการน้ำในเขื่อนอีกมิติหนึ่งซึ่งตอนนี้รัฐบาลก็สั่งการไปแล้วนะครับว่าเราจะต้องบริหารจัดการน้ำในเขื่อนโดยที่ต้องมีการพร่องน้ำไว้เพื่อรองรับน้ำตอนหน้าฝนโดยเฉพาะนะฮะบริเวณเขาเรียกว่าปลายฝนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากถ้าน้ำในเขื่อนเนี่ยนะครับเผื่อไว้หน้าแล้งในปริมาณมากนะครับถ้าปลายฝนเนี่ยฝนตกมากก็จะเป็นเหมือนปีที่แล้วเพราะฉะนั้นปีนี้คงไม่กล้าเสี่ยงคงต้องมีการพร่องน้ำไว้เพื่อรองรับน้ำตอนปลายหน้าฝนแต่ถ้ามีอะไรผิดพลาดปีนี้แล้งแน่นอน ปีนี้มีสองอย่างอย่างเดียวไม่ท่วมก็แล้งแต่โอกาสแล้งถ้าถามผมเนี่ยน่าจะมีมากกว่าแต่ถามว่าจำเป็นไหม ก็อาจจะต้องมีความจำเป็นนะครับเพราะว่า สามแสนห้าหมื่น ล้านไม่มีทางที่จะมา มาวางแผนจัดการในปีนี้ได้ทันเพราะเป็นการวางแผนระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้จะต้องเน้นบริหารจัดการให้ดีที่สุดนะฮะในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในเขื่อนการปล่อยน้ำที่จะต้องมีหลักการในการปล่อยน้ำที่ไม่ตรงกันนะครับเพื่อไม่ให้น้ำมาปะทะกันน้ำควรจะเข้าไปในพื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่ต่ำก็ต้องเข้าไม่ใช่ว่าเลือกเข้าไม่เข้าพื้นที่นี้ไม่ได้นะครับถ้าไม่อย่างนั้นแล้วจะเป็นเหมือนปีที่แล้วน้ำระดมมามากทำให้เขื่อนบางโฉมศรีแตกแล้วก็เป็นเหตุทำให้เกิดนะฮะน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆส่วนที่เป็นคันกั้นน้ำนะครับสิ่งที่ไม่ควรทำก็คือกั้นน้ำให้น้ำมีระดับสูงขึ้นน้ำเรากั้นไม่ได้ แต่เราเวลาเข้ามาแล้วเนี่ยเราต้องให้เขาผ่านไปให้เร็วที่สุดนะครับแต่อาจจะเบี่ยงเบนทิศทางน้ำได้แต่ห้ามกั้นน้ำและให้น้ำยกตัวขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นเหตุความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับจากปีที่แล้วเพราะฉะนั้นประสบการณ์จากปีที่แล้วก็คงจะช่วยให้การบริหารจัดการน้ำในปีนี้นะครับดีขึ้นนะครับก็หวังว่านะครับขอบคุณครับ
ค่ะก็โดยสรุปเนี่ยอาจารย์คิดว่าณวันนี้เนี่ยเรายังตอบไม่ได้หรอกค่ะว่าปีนี้จะเอาอยู่หรือไม่ มันต้องติดตามกันต่อไปใน สาม เรื่องด้วยกันก็คือเรื่องของพื้นที่แก้มลิงที่รัฐบาลตั้งโจทย์ไว้คือ สอง ล้านไร่นะคะ
ครับ
แล้วก็พอไปทัวร์นกขมิ้นก็โผล่มาอีก หนึ่งจุดหนึ่ง แสนล้านไร่ขึ้นมาทันทีเลยเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วจะดูแต่ตัวเลขก็ยังไม่ได้ ก็คงต้องไปดูว่าคุณภาพของพื้นที่ที่บอกว่าหาได้แล้วอีกใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของเขื่อนการบริหารจัดการน้ำว่าต้องไม่ผิดพลาดเหมือนปีที่แล้ว แต่ว่าถ้าพร่องเยอะก็เดี๋ยวจะเข้าสู่ภาวะแล้งได้นะคะ แล้วก็ประเด็นที่สามนี่น่าสนใจมากเพราะยังไม่ค่อยได้พูดถึงก็คือเรื่องของการเบี่ยงเบนน้ำเราพูดถึง floodway
ครับ
แต่ว่ามันจะเบี่ยงกันง่ายๆแหละเพราะมันน้ำมันไม่ใช่รถยนต์ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
ทีนี้ขอย้อนกลับไปสู่ประเด็นเรื่องพื้นที่แก้มลิงนิดนึงค่ะอาจารย์ คือรัฐบาลตั้งสมมติฐานว่าปีนี้เนี่ยจะมีปริมาณน้ำประมาณ สองหมื่น ล้าน
ครับ
ลูกบาศก์เมตรนะคะ จะสามเก็บเนี่ยจะรับไว้ได้ประมาณห้าพัน
หมื่นละ
ล้านนะคะแล้วก็พื้นที่แก้มลิง
ครับ
สอง ล้านไร่ที่คิดว่าถ้าหาได้เนี่ยจะรับได้อีก ห้าพัน ล้าน เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือบนผืนดินเนี่ยอีก หนึ่งหมื่น ล้านก็จะสั่งบอกเขาเนี่ยให้ไปลงทางท่าจีนเจ้าพระยาบางประกง อาจารย์คิดว่ามันมันไหวไหมคะมันทำได้ไหมคะหมื่นล้านแล้วก็บอกให้ไปลงตามเส้นทางแม่น้ำสามหลักสายนี้ค่ะ
ต้องบอกว่าถ้าบริหารจัดการน้ำได้ตามแผนจริงๆนะครับ หนึ่งหมื่น ล้านเนี่ยในการที่จะกระจายน้ำลงไปในสามส่วนเนี่ยนะครับถ้าฝนตกในปริมาณเท่าเดิมเนี่ยนะครับถ้าบริหารจัดการน้ำได้ตามนี้เนี่ยไม่ท่วมแน่นอน นะครับแต่ความหมายไม่ท่วมแน่นอนก็คือพื้นที่บริเวณภาคกลางตอนล่างนะครับพื้นที่ที่เคยท่วมอยู่แล้วนะฮะด้านบนๆก็ยังต้องท่วมเหมือนเดิมนะครับเพราะปกติเนี่ยน้ำเนี่ยนะครับถ้าฝนตกเนี่ยน้ำก็ท่วมแต่ก็ท่วมไม่นานนะครับถ้าเราไม่ได้กั้นน้ำไว้เป็นไปตามธรรมชาติน้ำเข้ามาเขาก็จะล้นนะครับจากบริเวณแม่น้ำสายหลักๆนะฮะบางทีบริเวณปิงวังยมน่านเขาก็จะท่วมเข้าพื้นที่อุทัยธานีนี่ท่วมทุกปีนะฮะท่วมทีสองเมตรสามเมตรตลอดนะครับแต่อันนั้นเป็นเรื่องธรรมดาเวลาท่วมแล้วนะครับเขาก็เคลื่อนที่ออกไปแต่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่มีปัญหาก็คือว่าน้ำท่วมแล้วนะครับไม่สามารถเคลื่อนที่ออกไปได้อันนั้นก็เลยจะเป็นปัญหาค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าการบริหารจัดการพี่น้องประชาชนนะครับตั้งแต่พื้นที่ต่างๆเนี่ยเราเริ่มมีการพูดคุยกันนะครับผมก็ไปพูดคุยกับทางพี่น้องประชาชนตั้งแต่ในส่วนของนครสวรรค์นะฮะลพบุรีอยุธยาต่างๆนะครับก็มีการพูดคุยกันว่าพื้นที่รับน้ำที่เป็นแก้มลิงเนี่ยมีประชาชนหลายๆส่วนก็บอกว่า เขาไม่ยอมให้พื้นที่เขาเป็นพื้นที่แก้มลิงนะครับนอกเสียจากนะฮะรัฐบาลจะต้องชัดเจนว่าถ้าน้ำเข้ามาในพื้นที่นี้แล้วนะครับพื้นที่เขาเนี่ยน้ำจะขังอยู่ในเวลาเท่าไหร่เดือนหนึ่งไหมนะครับแล้วจะมีระบบนะฮะในการดันน้ำออกจากพื้นที่ได้อย่างไรสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องชัดเจนขึ้นไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยนะครับภาคประชาชนก็จะเป็นกังวลแล้วการที่จะหาพื้นที่ต่างๆเนี่ยถ้าการประสานงานกับภาคประชาชนที่ไม่ดีพอก็จะเป็นเรื่องของการขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมิตินี้เนี่ยจะปฏิเสธนะฮะประชาชนไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นประชาชนก็ไม่ใช่ว่าประชาชนที่มาจากตัวแทนอบตอบจเพียงไม่กี่คนนะฮะตอนนี้ประชาชนเนี่ยจะต้องเป็นสังคมที่ต้องเปิดเวทีให้เขานะครับแล้วก็มีการพูดจากันเรื่องพวกนี้ปัญหาต่างๆนะครับในเรื่องของความขัดแย้งจะลดลงนะครับก็เราก็หวังว่านะครับการดำเนินงานต่อไปเนี่ยมิติของภาคประชาชนก็จะเข้ามาทางด้านนี้มากขึ้นนะครับ
ค่ะก็โดยสรุปก็คือว่า มีเงินเนี่ยมันไม่พอนะต้องคนที่จะไปบริหารเนี่ยต้องต้องฉลาดด้วยนะต้องเข้าใจปัญหาด้วยบริหารให้เป็นด้วยและที่สำคัญอาจารย์ก็ยังเน้นย้ำในเรื่องของพื้นที่รับน้ำว่าอย่าเพิ่งดีใจนะอย่าเพิ่งออกมาประกาศว่าพี่น้องประชาชนใจดีนะคะพร้อมเสียสละยังไม่ใช่นะคะคือเขาเข้าใจปัญหาแล้วก็อยากที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาอุทกภัยแต่รัฐบาลก็คงต้องชัดเจนว่าจะดูแลเขาอย่างไรนะคะ
ครับ
ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์คมสันบ้างนะคะมากๆเลยนะคะ